ได้อยู่ โอเคไหมคะอ่ะยังไม่โอเค อ่ะยังไม่โอเคเดี๋ยวรอสักครู่นะคะ โอเค รู้สึกผิดยัง
ไปงานที่ไหนกันต่อฮะ
เดี๋ยวรอดูเลย
วันนี้
แม่ต้องเตรียมไม้เรียวไหม วันนี้ต้องเตรียมไม้เรียวเรา
ไม่
เตรียมไม้เรียวทำไมฮะ
เตรียมแต่ว่าเอาไว้ตีไข่ครับ อาจจะไม่ได้ตั้งตีผม นี่หรือเปล่า
ฮะ
เอาเอาเหรอต้องตีเหรอ
หรือเปล่า
อ่า
เอาจริงผมก็จำไม่ค่อยได้แล้วมันเกิดอะไรขึ้นนะฮะ
เออ อ่ะ3 ปีแล้วที่เขารอกับละครเรื่องนี้แล้วรวมไอซีรีส์เรื่องนี้รวมถึงที่เขารอผลงานการแสดงคู่เราประทับใจแค่ไหนคะ พอแบบวันนี้มันจะ จบละ
อืม
โหสำหรับผมแบบ ประทับใจแบบมากๆฮะจริงๆมันมีหลาย process มากที่ก่อนที่จะเริ่มถ่ายทำมันมี หลายเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันมี ทุกงานมันมีปัญหาที่แตกต่างกันเนาะกว่าจะเกิดมาเป็นข้ามฟ้าหรือฟอร์มทีมขนาดนี้ได้ทุกอย่างมันต้องใช้เวลาครับผมก็รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆแล้วก็รู้สึก ตื้นตันใจมากๆที่มันจะจบแล้วเงี้ยเพราะว่าเราลงทุนลงแรงกันมาเยอะแบบมากๆครับผมโดยเฉพาะพวกแบบพี่ๆเบื้องหลัง production พี่ออฟ พี่เด่นผู้กำกับทุกคนนะครับผมทีมเบื้องหลังคือทำงานหนักมากผมแบบได้มีโอกาสคุยกับหลายทีมมากแล้วคุยกับช่างไฟด้วยทุกคนบอกว่า ผลงานชิ้นนี้ยากที่แบบ คนไทยจะทำอ่ะที่แบบว่าใส่สุดใส่เต็มขนาดนี้ครับผมแล้วก็นักแสดงมากหน้าหลายตามารวมตัวกันได้ก็คือสุดยอดมากๆครับผมก็รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ดีใจมากที่ได้เล่นเรื่องนี้แล้วก็อยากให้มันเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของเมืองไทยแล้วก็ทุกคนติดตาม มากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับผม
อืมนี่เหรอคะเพราะว่าแฟนๆเขาก็เขาดาวรอกับเรามาตลอดเนาะ
อืม ใช่ประทับใจมาก <coughs> มาก
อืม
มากมากๆเลยครับเพราะว่า ก็คือเป็นโปรเจกต์ที่ใหญ่มากๆแล้วก็เราก็อยู่กับ ข้ามฟ้ามานาน
อืม
นานพอสมควรแล้วปรับอะไรผ่านอะไรผ่านการปรับนู่นปรับนี่มาเยอะมากๆแล้วก็ผมใช่ภูมิใจที่เราทำออกมาสำเร็จแล้วออกมาดีมากๆเลยครับเรารู้สึกว่ามันเป็นผลงานที่คือผลงานเวลาเราทำออกไปมันก็จะติดตัวเราไปตลอดชีวิตแล้วผมรู้สึกว่าอันเนี้ยคือ อันดับหนึ่งเลย
อืม
สำหรับผมเพราะรู้สึกว่าเราเต็มที่กับมันมากๆแล้วก็ พอเห็น กระแสตอบรับที่ทุกคนชอบอย่างเงี้ยก็ดีใจดีใจมากเลยครับแล้วก็ไม่รู้ว่าในอนาคตอย่างเงี้ยเราจะได้มีโอกาสที่
อืม
ได้เล่น ได้ร่วมโปรเจกต์ที่มันยิ่งใหญ่มากขนาดนี้อีกหรือเปล่า
อืม
ก็ขอบคุณ ทุกๆฝ่ายเลยครับที่ทำให้เกิดซีรีส์เรื่องนี้
ซึ่งเพราะว่าก่อนที่ จะมาถึงวันเนี้ยเจอเยอะมากวิบากกับเรื่องนี้คือแบบเยอะมากอุปสรรคเยอะมากเหมือนกัน
ประมาณหนึ่งดีกว่าเราเพราะเราแบบอยู่ในฐานะนักแสดงเนาะแต่เราก็ดูเบื้องหลังมาบ้างมันเป็นเรื่องปกติในการทำงานอยู่แล้วครับ
อืม
ยิ่งทำฟอร์มยักษ์มันก็ต้องมีการคุยกันหรือว่าลง process อะไรแบบความเห็นตรงกันอะไรเงี้ยไม่ว่าจะเป็นตัวบทเองหรือนักแสดงหรือการฝึกฝนของตัวเราเองเงี้ยครับผม
อืมมันมีช่วงท้อไหมเพราะมันเป็นช่วงเวลาที่แบบเออเราต้องรอเราต้องรอยังมันจะมีไหมมันจะยังไงอะไรอย่างเงี้ยในช่วงแรก
อืม
สำหรับผมมีช่วงแรกที่ยังไม่เริ่ม Q1
ๆอืม
ใช่ครับผมแล้วก็พอเริ่ม Q1 มาคือเราตัดสินใจทุกอย่างเราจะทำเต็มที่แล้วก็หลังจากนั้นผมว่า ไม่ได้เป็นปัญหาใหญ่อะไรครับผมใช่
อืม อืม
อืมของผมไม่ได้ท้อหรอกครับเรียกว่า กังวลมากกว่าไปทางกังวลว่าจะเล่นได้ไหมนะเพราะว่า
อืม
<laughs> กังวลว่าจะเล่นได้ไหมเพราะว่าเป็นคณินมัน ไม่ง่ายเลยครับมัน
อืมอืม
เขาแบบ คือเขามีอะไรหลายอย่างที่ นูนิวแบบท้าทายนูนิวมากๆเลยครับก็แค่กังวลเฉยๆแต่ว่าท้อไหมไม่ท้อ
แต่เหมือนพอเป็นซีนุนิวเราต้องแบกรับเหมือนกันนะความคาดหวัง แฟนๆก็สูงเนาะว่าโอ๊ยซีรีส์เรื่องแรกเราดังมากพอเรื่องสองคนก็ต้องคาดหวังว่าแบบอุ๊ยมันจะเท่าไหมมันจะยังไงอะไรอย่างเงี้ยอืม
ก็ใช่ครับจริงๆแต่ผมมารู้สึกว่าการที่ เล่นซีรีส์เรื่องที่สองเนี่ย จริงถ้าพูดตามความจริงเลยมันก็ยากนะถ้าจะให้สมมติว่ามันแบบมันบูม
อืมอืม
แบบมากๆเหมือนอย่าง เรื่องแรกอย่างเงี้ยครับผมว่าเป็นทุกที่แหละไม่ใช่แค่หนูกับเฮียแต่ผมแค่รู้สึกว่าแค่เราตั้งใจทำออกมาให้ดีแล้วอ่ะแล้วก็แฟนๆที่รอดูแล้วประทับใจดูแล้วพอใจแค่นี้ผมก็มีความสุขแล้ว
อืม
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 ซึ่งพอวันนี้มันก็พิสูจน์แล้วนะเพราะว่าทั้งเทรนทั้งกระแสต่างๆมันก็ ดีมาก
ใช่ครับผมก็จริงๆสำหรับผมไม่ได้คิดอะไร แบบมากมายก็รู้สึกว่าเรารับหน้าที่ตรงนี้เราก็ต้องรับผิดชอบในหน้าที่ตัวเองแล้วก็ทำให้มัน
อืม
ออกมาให้ดีที่สุดในฉบับเราเนี่ยมันก็จะมีคนชอบไม่ชอบบ้างมันเป็นเรื่องปกติอย่างเงี้ยครับผมแต่ก็ตั้งแต่ Q1 ถึง Q13 แล้ววันนี้ Q14 อะไรเงี้ยเอ้ยไม่ใช่ Q4 ตอนตอน
ตอน
EP
EP 1ถึงแบบ13มาก็รู้สึกว่า feedback มันดีเกินคาดมากก็มีในหลาย แอปใน TikTok ก็มีคนดูมี inter fan มากขึ้นแล้วก็งานวันนี้ก็เราเห็นแฟนคลับแบบมากหน้าหลายตามากขึ้นคนใหม่ๆมากขึ้น
อืม
ที่สำคัญคือ เขาเก่งมากเลยนะแฟนคลับทุกคนที่ช่วยปั่นเทรนแล้วก็แบบว่า แชร์ X หรือว่าแบบแชร์ทุกโซเชียลมีเดียอะไรเงี้ยครับผมก็เป็นอะไรที่น่ารักมากไม่ว่าจะเป็นคลิปด้วยโปรเจกต์ต่างๆที่แบบทำให้ โปรเจกต์ใหญ่ BTS หรือว่าอะไรต่างๆที่ทำให้เราข้ามฟ้าได้เห็นอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกแบบดีใจมากๆที่เขาแบบว่าตั้งใจทำให้เราแล้วก็อยากให้ทุกคนเห็นซีรีส์เรื่องนี้ครับผม
นุนิวจำได้ไหมว่าตอน EP แรกเราบอกว่าถ้าทวิตถึงเท่าไหร่นะ2 ล้านหรือ3 ล้านนะ จำได้ปะ
กี่ล้านนะ
เออตอนนั้นอะ
สองสอง
สองแต่ตอนนี้มันไปไกลแล้วนะ
อืม
อื้อหือยังไงดีอ่ะยังไงดีอ่ะจากวันแรกที่ตอนนั้นเอ๊ะเราท้าทายเขาไว้อะไรอย่างเงี้ยเออ
ก็ บาง EP ก็ทะลุไปไกลมากๆเลย
เออแล้วยังไงดีอ่ะ
อย่า
EP นี้ EP สุดท้ายแล้วยังไงดี
EP อ๋อ EP สุดท้ายก็
อืม
เสียงเหมือนคนรู้ทันอ่ะ
นี่ นี่จะเป็นครั้งสุดท้าย
อ่า อ่า
ที่เราจะได้ปั่นแฮชแท็ก
เออ
ของข้ามฟ้าเคียงเธอแล้วเพราะว่านี่เป็นตอนจบแล้วนะครับถ้าไม่ปั่นวันนี้ก็ไม่ได้ปั่นอีกแล้วนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราต้องรวมพลังให้ได้
ใช่
มากที่สุดให้ได้บึ้มที่สุดเลย
อ่ะ เท่าไหร่ดีล่ะเท่าไหร่ดีล่ะ
อยากได้สักหน่อยเท่าไหร่ดีลูก
หนูจะได้เท่าไหร่
เท่าไหร่หรอ มันเคยไปถึง4-5 ล้านนะมันก็
ใช่มันถึงห้ามันถึงห้ามันถึงห้า
ไปถึงห้าก็มากกว่าห้าก็
มากกว่าห้าก็ดีนะ
<laughs> มากกว่าห้าก็ได้แต่ว่า เท่าไหร่ดีล่ะ <laughs> มากกว่าห้าก็พอใจแล้วครับอาจจะไม่โอ้ยเดี๋ยวจะกดดูเป็นการกดดันทุกคน
อืม <laughs>
<laughs> แต่จริงๆแค่ทุกคนแบบมาช่วยก็พอแล้วโอ้
อืม
ก็เผื่อแบบว่าถ้ามากกว่าห้ามันจะมีของขวัญจากนุนิวไหมนะกับพี่ซีไหมนะอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออจะมีอะไรพิเศษให้กับให้แฟนๆไหมอะไรเงี้ย จริงๆ
ยังไม่ได้คิดเลยนะ ตอนนี้ก็คิดถึงโชว์แล้ว
เยอะเยอะ
เดี๋ยวว่ากันเดี๋ยวว่ากัน
เออ
อ่ะถ้าถึงก็มีพิเศษให้แน่แหละเนาะจะทำคอนเทนต์อะไรให้ดูกันอะไรอย่างเงี้ย
เออ
พอจะได้ไหมคอนเทนต์แบบ
ก็ได้ครับอาจจะไปลองคิดดูก่อนแต่ว่าก็อาจจะมีรางวัลให้ก็ได้
อ่ะเดี๋ยวไปลองคิดก่อน
อ่ะก่อนไปรางวัลมาของขวัญก่อนดีกว่า
เออ
ของขวัญของขวัญวันเกิด
อ๋อ อ๋อนี่เหรอครับ
อ๋อ
เออมันรางวัลมันยังไม่นี่ของขวัญอะได้แล้ว
อ๋อของวันเกิด
อืมเป็นยังไงคะของขวัญ
ครับ ดีเหมือนเดิมเลย <laughs> สวยชอบเหมือนเดิมเลย
เออชอบของขวัญ
ชอบของขวัญ
ชอบของขวัญครับ
อ่ะพี่ซีทำไมซื้อของขวัญอันนี้ให้
จริงๆโอ้โหจริงๆหนูก็การคิดของขวัญให้หนูมันยากมากแล้วหนูเป็นคนชอบใส่แบบอ c เซสซอรี่อะไรเงี้ยเราก็ซื้อคู่แหวนแหละเอาจริงแล้วมันคือแบบ มันแบบ ใส่ลิงก์กันได้อะไรเงี้ยเออก็เป็นแหวนละกัน
แสดงว่า
แสดงว่า
เมื่อกี้ให้บอกว่าอะไรนะแสดงเอาเป็นแหวนละกันเหรอ
เป็นสร้อยละกัน
อ๋อ
พูดผิดพูดผิด
ที่เขาจะบอกว่าแสดงเอาไว้บอกทำไมเนี่ย ไม่มีใครรู้เลยเขาจะบอกว่าแสดงว่าไม่ใช่แหวน
อ๋อเออว่า
เอา
ไม่ จริงๆอ่ะเขาจะไม่หลุดนะ
จบ
หนูจะหลอกคนดูอีกกี่รอบเดี๋ยวก็รู้สักวัน
หนูออกวงแล้ว
เฮ้ย
ไม่ตอนแรกอะเขาไม่
น้อยอ่ะ
เวอร์
หลุดแต่ว่าเราอะไป spoil
ก็ อืมรู้แล้วแหละเนาะว่าคืออะไร
อ่าเป็นสร้อยเป็นสร้อย
เดี๋ยวเปลี่ยนให้เอาขึ้นมา
แต่เอาเป็นซอ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
<laughs> ไม่เอาอันนี้แหละ
อุ้ย
เปลี่ยนได้แต่ขออันที่มันแพงกว่านี้
โอ้
โอ้
เราเล่น
พี่พี่ต้องสุดปินนะ
รอซื้อเฟอร์นิเจอร์ให้บ้านเขาเนี่ยเออ
เอออ่ะ
โอ้ย
ไปเรื่องเลย
ฮะ
ชอบตกแต่งบ้าน
อ่ะพูดถึงเป็นไงคะสร้อย
ครับอ๋อ
ถูกใจ
แหวนก็ได้ละกำไรก็เคยได้ละอ่ะสร้อยมาละอ่ะ
สร้อยสร้อยก็เคยได้แหละแต่อันนี้เป็นสร้อยอีกแบบหนึ่งครับจริงๆก็บอกเฮียว่าจริงๆไม่ต้องให้ก็ได้แล้วก็ถึงให้นะก็ประหยัดเงินกันบ้างก็ได้แล้วซึ่งครั้งนี้เขาก็
อื ม
ประหยัด
ประหยัดขึ้นแล้วนะครับแต่ว่าเป็น
ประหยัด ประหยัดขึ้นจริงฮะ
ประหยัดแต่ก็
ยังแพงอยู่
มันก็ยังมีราคาอยู่ดี
อืม
<laughs> แล้วก็
มันมูลค่าไม่ได้คิดส่วนราคา
แล้วเดี๋ยว
นี่
แต่ลงจากราคาเดิมมาเยอะอยู่
ก็
มียับถามด้วยเฮียซื้อมาเท่าไหร่อ่ะไม่แพง
เออ
อะไรเงี้ยยับถามอยากรู้
ก็แพงอยู่ดีครับ
อืม
ทำไมถึงอยาก
ซึ่งเป็นคำถามติดตัวนุ้นนิวเหมือนกันนะเวลาที่แบบว่าเวลาเฮีย ซื้ออะไรให้เหมือนเราถือว่าแบบไม่ได้อยากให้เขาซื้อ
ใช่ไม่ได้อยากให้แบบใช้เงินกับ
ไม่เขาเป็นคนแบบว่าซื้อให้ซื้ออะไรให้ในราคานี้เขาก็จะซื้อในเรทราคานั้นให้กลับ
หนูเยอะขนาดนั้น
อืม
เขาไม่อยากเสียตังค์คืนกลับไง
อ๋อจะบอกว่าหนูงกเหรอ <laughs> จะบอก
ไม่หยอกหยอกหยอกอ่ะอันนี้แซวเล่นแต่มันจะเป็นอย่างนั้นไง
แต่ก็เป็นจริงครับให้มาเท่าไหร่ก็ต้องให้กลับเท่านั้นหรือมา
อืม ใช่
อื
กกว่านะมันไม่งั้นเดี๋ยวเฮียจะ
ม
นั่นแหละนั่นเราต้องเท่ากัน
นอกจากของขวัญมี คำอวยพรอะไรไหมคะพี่ซี
คำอวยพรผมก็ อวยพรปกติ แต่จำได้วันตอนนั้นมันเลยเที่ยงคืนแล้วผมอาบน้ำอยู่แล้วผมก็เลือกเพลง Happy Birthday แบบแร็กเก้
โอ้
แล้วก็ร้องไปด้วยกับใน YouTube เนี่ยแหละฮะ
จริงอันนี้ยังไม่เคยอันนี้ยังไม่ได้ไม่เคยรู้ครับ
แล้วก็เปิดให้หนูฟังแล้วโอ้เฮียเปลี่ยนเพลงทำไมจังหวะอะไรเนี่ย แล้วเราก็ร้องไม่หยุด
นี่ต้องให้หนูเล่าตอนนั้น อยู่ที่เกาหลีค่ะไปทำงานอยู่นั่นแหละแล้วก็วันนั้น คืนวันที่24ปุ๊บพอแล้วหลังเที่ยงคืนอ่ะคือตอนนั้นเฮียอาบน้ำอยู่ผมก็นั่งทำนู่นทำนี่นั่งแบบฟังเพลงซ้อมเพลง
อืม
อ่า
แล้วอยู่ดีเฮียก็พุ่งมาจากห้องน้ำแล้วก็เปิดเพลง Happy Birthday to you
เราเต้นไหมลูก
Happy Birthday แต่ถือโทรศัพท์มาเปิดเพลงแล้วมาแล้วก็พุ่งเข้ามาใส่เลยแล้วก็มา Happy Birthday
ใช่ To you
อย่างเงี้ย อย่างเงี้ยอยู่
Happy birthday
แล้ว ทีนี้ผมมานอนอยู่นอนแล้วก็แบบ โอ๊ยช่วยเลือกเพลงที่ วันนี้
ก็เวอร์ชันคนอื่นคนมันใช้ไปเยอะแล้วไงเราก็เปลี่ยนจังหวะบ้าง
ทำไมมันต้องเป็นจังหวะนั้นนะ
มาแบบโจ มาโจมากเลยไม่รู้เหมือนกันครับไม่รู้ feel ไหน
เอา ไม่ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้เหมือนกันแต่มันขึ้นมาอันแรกเห็นยอดวิวเยอะดีก็กด ก็ไม่คิดว่าไปว่าเป็นแล็กเก้แล็กเก้แนวแบบโจโจอะไรเงี้ย
ไม่หาเลยไม่หาเลย
ไม่คิดหาหน่อย
ไม่หาเลยอันไหนขึ้นมาก็อันนั้นแหละ
ไม่คิดเลยอันเนี้ยยอดวิวเยอะสุด
อ่ะจังหวะเพลงที่ว่าแล้วทำไมต้องเป็นจังหวะตอนที่อาบน้ำเราออกมาอะทั้งที่
อันนั้นแหละ
ก็เห็น
อยู่ด้วยกันอยู่แล้วมันก็เวลาไหนก็ได้เปล่า
อ๋อผมอาบข้ามเที่ยงคืนืฮะผมอาบหลังเที่ยงคืน
อ๋อเขาต้องรอหลังเที่ยงค น อาบข้ามคืน
อ๋อ อ๋ออาบน้ำอยู่แล้ว
อาบข้ามคืน
ใช่
นาฬิกาบอกว่าเที่ยงคืนละ
อาบข้ามคืน
มันเลยต้องออกมาก่อน
มันมาตีหนึ่งตีหนึ่งแล้วครับ
เออประมาณ
อืม
น่าจะเที่ยงคืนครึ่ง
เพิ่งเสร็จจากในห้องน้ำตอนเกือบตีหนึ่ง
อ๋อ
แล้วก็เลยต้องออกมาแฮปตอนนั้นก็เป็นคนแรกที่แฮปเลย
เออ
จริงๆมีหลายคนแล้วแหละแต่หนูซ้อมเพลงอยู่จริง
เออ
ไม่มี
อ๋อ
อันนี้คือเล่าหรืออยากอวด
เรา
นั้นหนูเล่าใช่ไหม
สองอย่างเลยครับ
<laughs>
อ่ะก็เป็นปีที่ดีใช่ไหมคะนุนิวปีนี้
เป็นปีที่ดีครับดีดีมากเลยก็มีหลายอย่างเป็นปีที่ได้ทำอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดเลยครับแล้วก็หลังจากนี้ก็มีอีกหลายอย่างที่ต้องทำเลยมีโปรเจกต์ที่น่าตื่นตาตื่นใจอีกหลายอย่างเหมือนกัน
อืม อืม อืมก็รอติดตามนะแล้ว
อ่ะ
ใช่
ส่วนโปรเจกต์คู่จะได้เห็นอีกไหมคะเมื่อไหร่ยังไง
โปรเจกต์คู่เหรอ
วันนี้ฮะวันนี้จะได้ฟังเพลงคู่
เอาวัน
<laughs> วันนี้เดี๋ยวเขาก็เห็นแล้ว
วันนี้จะได้ฟังเพลงคู่
เออ
อ่ะแล้วถ้าหลังจากนี้ล่ะ
หลัง
<laughs> หลังจากนี้เรามีคอนเสิร์ตคู
หลังจากนี้
เอ
ใช่มีคอนเสิร์ต
่ ใช่เดือนตุลาครับปลายเดือนตุลาอีกไม่นานแล้วอีกสองเดือนสองเดือนกว่าเท่านั้นเอง
อ
เออจริง
ใช่
เครียดแล้วเนี่ย
เออ
อย่าเพิ่งเครียด
อ่ะเดี๋ยวรอดู
อ่าอย่าเพิ่งเครียด
ใกล้
ใกล้ๆอีกทีเดี๋ยวมัน
ใช่ครับรอดูเลย
อัปเดตอีกทีว่าจะยังไง
เป็นคอนเสิร์ตที่ เลิศแน่นอน
เออ
ใช่
อ่ะโอเคค่ะขอบคุณค่ะอินเสิร์ตนะคะ
อืมครับ เขาไปเดบิวต์เกาหลีแล้วคนเนี้ย
เออเขาไม่ใช่ศิลปินไทยนะ
เพลงพอ ใช่
ไม่หนูไปทุกที่อ่ะ <laughs> หนู
<laughs> หนูเป็นคนที่ไหน
ไปญี่ปุ่นหนูไปเกาหลีหนูไป
อ่ะอินเสิร์ต
<laughs> เดี๋ยวหนูก็ไปอีก
ถ่ายรูปไหมคะถ่ายเลยนะ
ค่ะขอกล้องนี้นะคะกล้องนี้นะลูกมาหนึ่งสองสามขอหวานหวานหน่อยเออ
ตรงไหน
วันว่าอะ
หวานหวานยังไงดี
นี่
อ่าผมจะแยกบ้างตรงนี้
นะคะ
ข้างบนข้างบน
วิดีโอค่ะ ค่ะเสร็จแล้วขอกล้องนี้นะคะ
ตึ๊บ ตึ๊บ ข้างล่างครับ
ค่ะอันนี้นะคะ
อุ๊ย
อืม
ได้ได้หนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ
ฮะทีหนึ่ง
ข้างบนอีกทีค่ะ ภาพนิ่งนะคะ
ครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะกล้องนี้ต่อนะคะหนึ่งสองกล้องนี้นะคะหนึ่งสองสามค่ะอีกรอบค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
รัวๆให้หน่อยนะคะ
ขอตรงกลางนะคะขอตรงกลางนะคะหนึ่งสอง